أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีรอิบนิ กะษีรนะครับเรายังอยู่ในอายะห์ที่อะไรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเล่า เรื่องราวความขัดแย้งระหว่างอะไรยะฮูดกับนะซอรอ นะครับที่อัลลอฮฺบอกว่าอะไรวะกอละติลยะฮูดุไลซะตินนะซอรออะลาชัยวะกอละตินนะซอรอไลซะติลยะฮูดุอะลาชัยวะฮุมยัตลูนัลกิตาบเรามาอยู่ในวรรคนี้ที่บอกว่าวะฮุมยัตลูนัลกิตาบแปลว่าต่างฝ่ายต่างกล่าวหากันว่าเองกับพวกเองก็ไม่ได้เรื่อง นะไม่มีอะไรเลยนะไงอีกฝ่ายนึงก็บอกว่าพวกเองนั่นแหละที่ไม่ได้เรื่องไม่มีอะไรทั้งที่ทั้งสองฝ่ายมีคัมภีร์และในคัมภีร์ของแต่ละฝ่ายก็อะไรยืนยัน ถึงการเป็นนบีของอะไรของอีกฝ่ายหนึ่งนะ คัมภีร์อินญีลก็ยืนยันการเป็นนบีของนบีมูซา คัมภีร์อินญีลก็บอกเรื่องไงว่าคัมภีร์เตารอตนี่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะเดียวที่คัมภีร์เตารอตเองก็บอกว่าอะไรจะมีนบีมานะชื่ออีซา จะมีนบีอีซามาจะมีคัมภีร์อินญีลประทานลงมาสุดท้ายแล้วพวกเขาก็อะไรก็ปฏิเสธสิ่งที่มันอยู่ในคัมภีร์ของพวกเขาเองว่าฮุมยัตลูนันกีตาพวกเขาก็อ่านคัมภีร์ นะครับ เสร็จแล้วนะท่านมุญาฮิดก็บอกว่านี่แหละ ทั้งที่อ่านคัมภีร์กันอยู่นี่แหละ นะ ตอนแรกๆเลยก็อะไรอธิบายเพิ่มว่าอะไรตอนสมัยที่อยู่กับนบีเนี่ยก็ยังเป็นอะไรเป็นคนดีอยู่ในหลักในเกณฑ์นะอยู่ในศีลในธรรมมันถูกต้องอยู่แต่เวลาหลังจากนบีจากไปแล้วไอ้คนยุคหลังๆนะครับก็เริ่มทำอะไรอิบตะดาอู วะตะฟัรรอกู นะก็คืออะไรพวกเขาก็ได้เริ่มทำบิดอะห์ เมื่อทำบิดอะห์พวกเขาก็อะไรก็แตกแยกกันวะตะฟัรรอกู นะครับ เหมือนกันนะทั้งไงทั้งฝ่ายยะฮูดแล้วก็ฝ่ายนาซอรอก็ต่างกล่าวหากันอย่างนั้น นะครับ นะต่อมานะครับก็ นะท่านนายรอบีอะบินอานัสบอกว่าฟีตัฟซีริฮาซิฮิลอายะห์นะครับบอกว่าวะกอละติลยะฮูดุไลซะตินนะซอรออะลาชัยวะกอละตินนะซอรอไลซะตินยะฮูดุอะลาชัยฮาอูลาอิอะฮลุลกิตาบคนเหล่านี้ก็คือชาวคัมภีร์อัลลซีกานูอะลาอะฮดิรอซูลิลลาห์ซึ่งเป็นชาวคัมภีร์ในยุคไหนยุคที่ท่านนบีมุฮัมมัดมาแล้ว นะที่บอกว่าอะไรที่มาโต้เถียงกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเถียงกันมากับคนสมัยก่อนนะไม่ใช่แต่คืออะไรคือคนในยุคนบีนี่แหละ นะครับฮาอุไลอะฮลุลกิตาบอัลลซีกานูอาลาอะฮดิรอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะฮาซัลกาวยักตะดีอันนะกุลลันมินัตตออิฟะตัยนิซอดะกัตฟีมารอมัตบิฮิตตออิฟะตุลอุครอ นะครับแล้วก็ ที่สรุปได้ก็คืออะไรต่างฝ่ายต่างก็อะไร จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะต้องเชื่อฟัง ต้องเชื่อถือตามอะไรตามที่คัมภีร์นะบอกไว้แต่ เขาก็กล่าวหาฝ่ายตรงข้ามว่าอะไรว่าไม่ได้เรื่อง ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรต่างฝ่ายต่างก็กล่าวหากันนะวะลากินนะซอฮิซิยาอายะยักตะดีซัมมะฮุมฟีมากอลูฮุนะแต่อายะนี้นะครับ บอกว่าอะไร นะตามสำนวนของอายะเนี่ยมันเนี่ยก็คือการ ตำหนิ นะครับอายะนี้อัลลอฮฺประทานลงมาเนี่ยเพื่อเป็นการตำหนิทั้งสองฝ่ายให้มุสลิมได้รู้ว่านี่คืออะไรข้อเสีย นะครับนี่คือข้อเสียทั้งไงทั้งยะฮูดและก็นาซอรอเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็อะไรกล่าวหากันว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นดอลาละ นะ ต่างฝ่ายต่างกล่าวหากันว่าอีกฝ่ายดอลาละทั้งที่ความจริงแล้วนะครับในอากีดะห์ของเราก็คืออะไรดอลาละกันทั้งคู่นั่นแหละ นะครับ นะ แล้วก็อายะนี้อัลเลาะห์ทรงประทานมาเพื่อเป็นการอะไรการตำหนิการประนามนะในสิ่งที่พวกเขาได้กล่าวกันนะมาอิลมิฮิมบิคิลาฟิซาลิกที่ทำไมต้องตำหนิขนาดนี้ก็เพราะว่าจริงๆเขารู้อยู่แก่ใจว่าอะไรไอ้ที่ปฏิเสธไปน่ะนั่นน่ะของจริง คือรู้ทั้งรู้แต่ก็อะไรด้วยความอะไร ด้วยเขาเรียกว่านะคนมีทิฏฐิ คนจะไม่เชื่อคนจะตะแบงอ่ะเอาง่ายๆเลยคือยังไงมันก็ไม่ได้นะพี่น้องลองเอามาเปรียบดูกับยุคเรานะยุคเราที่เขาบอกว่าทำไอ้นี่ไม่ได้นะมันบาปนะนบีไม่เคยทำแทนที่จะฟังแทนที่จะเชื่อนะว่าหลักฐานนบีสั่งให้ทำอย่างนี้ออกไปทำอย่างนี้นบีสั่งให้ไปทางขวาเราเลี้ยวไปทางซ้ายนะรู้ก็รู้อยู่แก่ใจเสร็จแล้วเราก็เถียงไปข้างๆครูบอกโอ้ถ้าทำไม่ได้แล้วก็โต๊ะวังโต๊ะกีโต๊ะแชร์ตกนรกกันหมดสิอ้าวแล้วก็เอาโต๊ะกีโต๊ะวังมาอ้างทำไมล่ะ นะเอาโต๊ะกีโต๊ะวังมาอ้างทำไมนะวันนี้ เรามีความรู้แล้วเราต้องปฏิบัติตามความรู้ที่เรามีอย่าทำตัวเหมือนยะฮูดอย่าทำตัวเหมือนนะซอรอที่อะไรรู้อย่างแต่เวลาทำทำอีกอย่างรู้ว่านบีมูซาเป็นนบีจริงๆคัมภีร์เตารอตมาจากอัลลอฮ์จริงๆแต่ ไม่เชื่อปฏิเสธเฉยๆงั้นแหละเพราะว่าอะไรเพราะตะแบง นะครับเหมือนกันวันนี้นะครับพวกเราเนี่ยนะ เขาบอกว่าไอ้นู่นทำไม่ได้ไอ้นี่ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะนบีไม่ได้ทำนะนบีบอกให้ระวังนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ สิ่งที่มันประดิษฐ์ประดอยกันขึ้นมาใหม่ อย่าไปทำมันนะครับให้ระมัดระวังไอ้เราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าทำไม่ได้แล้วก็คนตะกอนก็ตกนรกหมดสิอ้าวจะไปยุ่งอะไรกับคนตะกอนล่ะถ้าเขาไม่รู้พี่น้องจำให้ดีนะถ้าเขาทำอะไรผิดโดยที่เขาไม่รู้ว่ามันผิดไม่มีใครมาบอกไม่มีใครมาเตือน ไม่มีใครมาสอนเขา อัลลอฮ์อภัยให้นะครับอัลลอฮ์อภัยให้ นะครับแต่เราเนี่ยเราต่างจากเขาตรงไหนเราต่างจากเราอยู่ในยุคที่โทรทัศน์มี 4-5 ช่องแล้วก็เรียกร้องสู่กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์หมดเลยแต่เราจะเอามืออุดหู ปิดหน้าปิดตาไม่ฟังไม่ดูไม่สนแล้วก็ฉันจะทำของฉันอย่างเงี้ยใครจะทำไม อันนี้จะไปโทษใครล่ะพี่น้อง นะก็เหมือนกับที่อะไรที่ ท่านมุญาฮิดบอกว่าจริงๆแล้วยะฮูด ทั้งยะฮูดทั้งนะซอรอยุคที่อยู่กับนบีเนี่ยก็เป็นอะไรเป็นคนที่มีหลักการ มีความถูกต้องอยู่แต่เมื่อเริ่มทำบิดอะห์ เมื่อเริ่มทำบิดอะห์เมื่อไหร่พวกเขาก็จะขัดแย้งกันแตกแยกกันไปคนละทางสองทางทั้งที่อะไรทำบิดอะห์เหมือนกันนะพี่น้องลองสังเกตดูคนที่ทำบิดอะห์เนี่ยนะครับยุคนี้ยุคเรานี่ก็เหมือนกันนี่แหละ นะครับว่าไอ้บิดอะห์กับบิดอะห์เนี่ยมันทำไม่เหมือนกันนะ ทำไม่เหมือนกันแปลกไหมล่ะนะก็เมื่อใช้สมองของคนแต่ละคนคิดคนแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วแทนที่จะไปยึดเอาหลักการของอัลลอฮ์และรอซูลซึ่งไงเราไม่ต้องคิดเราตามอย่างเดียว นะมีนบีสอนให้ทำยังไงคนตายให้ทำอาหารไปเลี้ยง อย่าไปชุมนุมที่บ้านเขา นะเยี่ยมแล้วก็กลับอันนี้ซอฮาบะห์อธิบายอย่างนี้นะถ้าจะเอาอาหารไปให้ก็ทำอาหารไปให้แล้วก็กลับไม่ใช่ว่าไปนั่งกินอะไรอยู่ที่บ้านเขาไอ้ที่แรกก็ค่อยๆหนักขึ้นหนักขึ้นจากอะไรทำอาหารไปกินสุดท้ายเลยอาหารก็ไม่ทำแต่ไปนั่งกิน นี่ทำตรงกันข้ามเลย นะเราทำกันตรงกันข้ามกับนบีเลยนี่แหละคือบิดาเสร็จแล้วพี่น้องลองไปดูว่าไอ้แต่ละกำปง แต่ละอะไรแต่ละท้องที่เนี่ยเขาทำบุญบ้านคนตายเนี่ยเขาทำเหมือนกันไหมไม่เหมือน นะไอ้ที่นู่นทำอย่างนี้ที่นู่นต้องหลังมักริบไอ้ที่นี่ต้องหลังอาซัดพอไอ้ที่นู่นต้องทำ1 2 3 4ตามลำดับไอ้ที่นี่ไม่ต้องทำอย่างนี้นี่แต่เขาทำเหมือนกันอ้าวเห็นไหมล่ะเขาเองเขาก็ไม่ตรงกันเพราะไอ้เมื่อใช้สมองของแต่ละฝ่ายคิดมันก็ย่อมคิดไม่เหมือนกันนะครับนะนี่ไงนี่ดีนะบิดอะห์กันแค่นี้ไม่ไปบิดอะห์เรื่องวิธีละหมาด แต่วิดอะห์เรื่องวิธีละหมาดอยู่ๆอาจจะมีใครคนหนึ่งพาเราพากอออกมาเว้ยละหมาดนี่ภาษาใครภาษามัน นะอัลลอฮ์ฟังเข้าใจทุกภาษาแหละ แหลกไหมล่ะพี่น้องพี่น้องลองคิดดูเล่นๆถ้าไปบิดอะห์กันเรื่องละหมาดเนี่ยนะไม่ยอมพูดภาษาอาหรับเอ้ยอิสลามนี่เป็นภาษาสากล เป็นศาสนาสากลเพราะฉะนั้นต่างฝ่ายก็ภาษาตัวเองแล้วกันนะไปเกี่ยวกับอะไรกับอาหรับอัลลอฮุอักบัรไม่ต้องแล้วนะเราเป็นคนไทยก็อัลลอฮ์มหาใหญ่อัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ภาษาอังกฤษก็พูดอย่างภาษาจีนพูดอย่างน้องลองคิดดูที่อะไรมันจะเกิดขึ้น นะไปละหมาดที่ไหนไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์คงจะเละเทะน่าดูคงจะไม่เป็นเหมือนทุกวันนี้ นี่เนี่ยอัลลอฮ์ยังไงปกป้องการละหมาดไว้ไม่ให้พวกเขาทำบิดอะห์กันในละหมาดจนละหมาดตามกันไม่ได้ นะเอาพี่น้องลองเนี่ยอันนี้คิดง่ายๆพี่น้องเนี่ยถ้าต่างคนต่างอะไรต่างคิดประดิษฐ์ประดอยคิดวิธีการของตัวเองเละ บางคนเดี๋ยวจะสุญูด3ทีอีกคนจะรุกัว2ทีอีกคนนึงจะละหมาดแค่รอกอัดเดียวเลิกไอ้ที่เลิกก่อนจะออกยังไงไอ้ที่เลิกทีหลังจะทำยังไงโอ้โห นะเละเทะไปหมดเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราไม่ใช่คิดใหม่ทำใหม่ไม่ใช่นะถ้าเรื่องอื่นเรื่องดุนยาเอาเลยจะคิดยังไงจะขี่เครื่องบินจะขี่จรวด ขี่ไป นะครับแต่ถ้าเรื่องอิบาดะห์เรื่องศาสนาหน้าที่ของเราคืออะไรตามนบีตามซอฮาบะห์เท่านั้น นะครับไม่มีตามคนอื่นไม่มีทำอย่างอื่น ไม่ว่าจะเวลาจะผ่านไปขนาดไหนนะครับโลกจะวิวัฒนาการไประดับใดนะจะก้าวหน้าจะวิทยาศาสตร์ไปขนาดไหนไม่เกี่ยว นะครับก็วิทยาศาสตร์ก็พัฒนาไปแต่เราก็อะไรเรื่องศาสนาเราก็ยังต้องยึด นะสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์ทำสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์เข้าใจอยู่เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นนะเมื่อเขาทำบิดอะห์กันนะครับเขาก็แตกแยกกัน นะวะฮุมยัตลูนัลกิตาบนะส่วนเขาและพวกเขาก็อ่านกิตาบอยู่ก็วะฮุมยะลามูนะอันนะชะรีอะตัตเตารอต วัลอินญีล กุลลุนมินฮุมากัดกานะมัชรูอะตุนฟีวักตินนะที่บอกว่าพวกเขาก็อ่านคัมภีร์เนี่ยก็หมายความว่าพวกเขานั้นรู้ดีว่าอะไรบทบัญญัติในคัมภีร์เตารอตก็ดีในคัมภีร์อินญีลก็ดีจริงๆแล้วทั้งสองอันเนี่ยมันถูกอัลลอฮ์กำหนดใช้อยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง นะครับ มันถูกอัลลอฮ์ใช้ให้ปฏิบัติตามชะรีอะห์นั้นๆเนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งนะวะลากินตะจาฮะดูฟีมาบัยนะฮุมอินาดันวะกุฟรอนแต่ พวกเขาก็ดื้อดึงนะครับไม่เชื่อปฏิเสธนะในระหว่างพวกเขาเองทั้งยะฮูดและก็นะซอรอนี่แหละก็ต่างก็ไม่ยอมรับอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับ นะ วะกุฟรอนสุดท้ายก็ปฏิเสธวะมุกอบะละตุลิลฟาซิดิบิลฟาซิดเสร็จแล้วก็อะไรต่างฝ่ายต่างทำเรื่องที่อะไร มันสร้างความเสียหายให้แก่อีกฝ่ายหนึ่ง นะ ไม่เชื่อไม่พูดภาษาบ้านๆนะไม่เชื่อพวกเราเราก็ไม่เชื่อพวกแกจบ นะต่างฝ่ายงั้นก็ไม่ต้องมาเชื่อกันทั้งที่ รู้ไหมรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อยู่ถูกนะ เขาก็มีความถูกต้องอยู่ในระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่คือไอ้ที่อัลลอฮ์บอกว่าวะฮุมยัตลูนัลกิตาบนะครับ วะกาลูตะอาลากะซาลิกะกอลัลลซีนะลายะละมูนะมิสละกอลิฮิมอันนี้บุคคลที่สามโผล่มาก็คืออะไรและเช่นเดียวกันพวกที่ไม่มีความรู้กะซาลิกะกอลัลลซีนะลายะละมูมิสละกอลิฮิมเหมือนกับคำพูดของยะฮูดนะซอรอไอ้บุคคลที่สามแก๊งที่สามนี่คือใครอินชาอัลลอฮ์นะครับมาว่ากันต่อในตอนต่อไปสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วพี่น้องนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.